สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะ พบกับช่องนายเก้าพาเพลินวันนี้ป้องกันอย่างมากทุกคน วันนี้มีคนใจดีเขาจะสั่งนายก็เลยอาสาปั่นไป สั่งให้เขาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ที่วัด เพราะว่าเดี๋ยว วันอาทิตย์นายจะไปช่วยงานจิตอาสาที่วัดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพี่ที่วัดเขาสั่งนะ เพราะว่าจะได้เอา กะหล่ำนะที่มันปลอดสารไปให้คนที่เขามาวัดทานได้กินของดีๆนะพาชมวิวกันดีกว่า ระหว่างทางนี้เราก็จะไปเดี๋ยวทางมันไม่สวยตรงนี้ไม่สวยเราก็คุยกันก่อนนะ ก่อนที่จะขึ้นเดี๋ยวคืนนี้ สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งพี่นายขึ้นจัดรายการนะคะ เกี่ยวกับจิตเวชบำบัดก็ไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรหรอกเหมือนกับการมาช่วยคุยปรับทุกข์ปรับจูนทัศนคติหรือว่าคนที่เศร้าเหงาท้อนะมาคุยกันแล้วก็ มาฟังเราร้องเพลงนะวันนี้ป้องกันไว้เยอะเลยจ้ะ <laughs> วันนี้ที่นี่ฝนตกแต่ตอนนี้ออกแล้ว ใส่ทั้งแมสนะใส่ทั้งเฟซชิลเลยนะจ๊ะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะไม่ต้องกลัวยังไงโควิดเราก็ต้องอยู่กับมันนะ ดูวิวก่อนนู้นตรงนี้ เดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนนะขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ นี่วิวสวยๆนะมีกระหล่ำปลีกระหล่ำเดี๋ยวเขาสั่งไงนายก็ไปสั่งนะครับความอร่อยนะจ๊ะความอร่อยเดี๋ยวเราจะข้ามถนนก่อนทุกคนนายขอข้ามถนนก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้คือแบบใส่หลายชั้นมาก ใส่ทั้งเฟซชิลนะแล้วก็ใส่แว่นกันแดดใส่หมวกใส่แมสโอ้โหคุณวิวสวยปะสวยไหม หันหน้ามาคุยกันก่อน อ่ะ สวยไหมจ้านายป้องกันไว้นะทุกคนไม่ต้องกลัว ใครเข้ามาแล้วครับก็เลยวันนี้จะพามาทางลัดโอ๊ยเดี๋ยวกัน อ่ะ ดูวิวดีกว่าทุกคนวิวสวย โอ้ดูดิสวยไหมจ๊ะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคุณได้รับพลังงานบวกเดี๋ยวจะพาไปดูวิวสวยๆริมน้ำกันทุกทีจะพามาแต่ตอนเช้าไง อันนี้มาตอนช่วงบ่ายก็แดดแรงนะแดดแรงอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรจ้ะแดดแรงแล้วเพื่อทุกคน <laughs> นี่วิวสวยมากนะแดดแรงก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะได้เห็นท้องฟ้าสีฟ้าสวยๆ แล้วเราก็ค่อยๆปั่นไปจ้ะขับขี่ปลอดภัย ไปอยู่ ใครทานข้าวกันหรือยังจ้านี่เรามาทำงานที่เรารักคุณ สวมมาสุดๆเลยนะใส่หมวกใส่เฟซชิลคุณไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้พบกันนะรายการ จัดรายการจิตเวชบำบัดมาทางนี้จะเห็นสีเขียวอ่ะ สวยปะเดี๋ยวไปดูริมน้ำ ริมน้ำตอนนี้แล้วก็พาไปดูร้านอาหารอร่อยๆนะร้านก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บที่นี่เป็นก๋วยจั๊บโบราณนะอร่อยมาก ปั่นจักรยานไปกันเดี๋ยวถึงแล้วทุกคนแป๊บเดียวมันอยู่ใกล้บ้านพี่นายมากเลยดูสิ สวยเนาะ หูยวิวตอนนี้อ่ะวู้ อ้าวแล้วเดี๋ยว มีตอนกลับ เมื่อวานนายกลับมา เดี๋ยวนายจะพาทุกคนกลับอีกด้านอีกทางหนึ่งนะคน อ่ะ เดี๋ยวตอนกลับจะพากลับไปอีกทางหนึ่งสวยเหมือนกันเมื่อวานคุณไม่ได้ดูใช่ไหมเมื่อวานดูแค่ทุ่งนาตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่นายจะพากลับอีกทางหนึ่งก็สวยค่ะนะชุมชนแถวนี้สวยมากแล้วก็เป็น แหล่งศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมนะเขาเรียกแหล่งชุมชนของ บ้านวังส้มซ่าแต่ว่าก่อนจะถึงวังส้มซ่าเดี๋ยวเราพาไปดูริมน้ำน่านสวยๆกันใครเข้ามาแล้วกดทักทายหนึ่งด้วยนะ ให้ความร่วมมือกันหน่อยนะกดทักทายหนึ่งแล้วคุณจะโชคดีนะจ๊ะอ่ะกลับด้านกลับด้าน สวยสวยจะถึงแล้วเนี่ย ใกล้บ้านเรามากเลย เอ้า อุ๊ย แป๊บนึง อ่ะกลับด้านนู่น ไม่ค่อยมีรถหรอกที่เนี่ยเงียบสงบนะในหมู่บ้านอ่ะ พี่นายเนี่ยแหละมาเสียงดังนะ ไป เดี๋ยวจะพากลับอีกซอยหนึ่งนะจ๊ะนี่วิถีชีวิตชุมชนแถวนี้นะของวังส้มซ่า เดี๋ยวพาไปร้านก๋วยจั๊บอร่อยแต่เรากินแล้วอ่ะ เห็นไหมคะ เรากินแล้วอ่ะคุณมันอิ่มแล้วอู้ใครมาเล่นฟองอะไรเนี่ย พี่นายอิ่มแล้วแต่ว่าอยากมาที่จริงน่าจะรีวิวกินด้วยเนาะ รีวิวกินให้คุณดูด้วย <laughs> อ๋อแล้วเดี๋ยว วันที่29 29 30เขาให้พี่นายมาถ่ายรายการนี่มาแล้ววันนี้กินข้าวแล้วอ่ะ อดเลย นี่ ร้านนี้นะ ก๋วยจั๊บมาทีไรก็ต้อง present ให้เขาก่อน <laughs> ก๋วยจั๊บป้าสาวให้ขาริมน้ำอร่อยมากจ้าพี่นายจิตใจกินทุกวันเลย อันนี้ต้นไม้ของป้าสาวก็สวยนะอ่ะดูของป้าสาวก่อนเดี๋ยวค่อยไปริมน้ำ อ่ะ เดี๋ยววันที่29นะ29พี่นายก็มาถ่าย นี่เป็นร้านตัดผมโบราณด้วยคุณเห็นเปล่า <laughs> นี่เห็นไหมคะร้านตัดผมใครไม่เคยเห็นร้านตัดผมแบบโบราณโบราณมาดูดิอ่ะคุณก็จะได้เห็นที่นี่เลยนะจ๊ะพิษณุโลก <laughs> พิษณุโลกยังมีร้านตัดผมแบบโบราณอย่างนี้อยู่อ่ะใครที่ดูอยู่นะกดทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ะพามาดูต้นไม้สวยๆเลยนะ นี่ อ้าวเดี๋ยวก่อน ต้นไม้สวยๆนี่จอมทัพพุ่นโอ้สวยปะ จอมทัพนะแล้วก็มีเสน่ห์จันขาวนะสวย ชายชนนะจ๊ะชายชนยังมาแรงอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็นี่หงสุวรรณนี่ ทับทิม สวยมากๆนะฮกหลงโอ้โหนี่ก็ใบใหญ่เนี่ย สหัสเดชะเนี่ยใบใหญ่เหมือนกันเอ้าองคุลีมานหายไปไหน อันนี้ก็เป็น เห็นไหมคะนี่บอนสี นี่ เห็นไหมหงสุวรรณหูนี่ใบใหญ่มาก เฮ้ยคุณดูดิมือพี่นายแค่นี้เองนะ มือเท่านี้ ดูดิ นางไหม นางไหมใหญ่มากนะ อ๋อนี่อันนี้เงากวนอูนี่คนเงากวนอู นี่ไงองคุลิมานอันนี้คือองคุลิมานนะจ๊ะฮกหลงนะฮกหลงนี่ปลูกกันหลายทั่วเลยปลูกทั่ว อีเหนาก็สวยนะโอ้ยที่นี่ต้นไม้สวยๆนั้นเลยนะ เนี่ยอีเหนา เห็นไหมอีเหนาเนี่ยอีเหนานะอันนี้ก็เป็นกวักใบโพ โอ้เยอะแยะผ่านมาที่นี่เนี่ยมาชมเขาทุกวันทุกวันเนี่ยนี่เงาะถอดรูป นะเงาะถอดรูปนะคล้ายๆช้างแดงเหมือนกันเนาะพี่นายบอกผิดหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าใครทราบก็ขอแก้ไขให้พี่นายด้วยนะ เนี่ยใบใหญ่มากคุณอีเหนาอ่ะดูดิมือเราแค่นี้เองอ่ะ <laughs> นี่เดี๋ยววันที่29โอ้ปลานี่ทุกคนดูนี่โอ้ยไปจับปลาแม่น้ำมาคุณลุง <laughs> อันนี้แม่น้ำน่านตรงนี้เหรอ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะพาบ
ปลาตะพาด
สวยไหม สวยไหม
โอ้คุณ เห็นไหมธรรมชาติริมน้ำเดี๋ยวนายพาไปดูริมน้ำตรงนู้นนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวไปกัน นะพาไปดูวิวริมน้ำตรงนี้เมื่อกี้คุณลุงจับปลาตะพาบ น้ำ นี่แม่น้ำน่านตรงนี้เดี๋ยวนายกลับด้านให้ดูนะคะ นี่วิวธรรมชาติแม่น้ำน่านอยู่ตรงนู้นนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราปั่นไปดูกันวิวสวยๆเห็นชัดๆเลย นะอันนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนที่อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวพี่นายจะพาไปดู ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนพิพิธสถานของบ้านบางส้มจ้าที่นี่ด้วยนะเมื่อวานเรากลับทางใหม่อ่ะเราเจอทางกลับใหม่สวยเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดูเมื่อวานอ่ะ นี่วิวริมน้ำ นู่นนะริมน้ำน่าน อ่ะ ปั่นก่อนปั่นก่อน เดี๋ยวคืนนี้ใครว่าง สามทุ่มครึ่ง ไม่ได้ทำอะไรก็มาฟังรายการ ไปฟังรายการพี่นายมาพูดคุยกันดีกว่า นี่ไหลล่อนทองล่อนทองนี่เห็นไหม มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะวิวธรรมชาติสวยๆอ่ะคุณเนี่ย ร้านน่ารักน่ารักโอ้มีก่อสร้างอะไรทางข้างหน้าพี่นายจะขี่ไปได้หรือเปล่าเนี่ย นู่นริมน้ำน่านเมื่อกี้คุณลุงไปจับอันนี้มาได้เลยจับปลาริมน้ำน่าน นายอยากนำเสนอมากใครที่ยังไม่เห็น ใครที่ยังไม่เคยเห็นวิวริมน้ำพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะไม่ใช่พรุ่งนี้ <laughs> วันนี้โอ๊ย ถ่ายพูดผิดๆถูกๆไปหมดเลยนะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะอันนี้เขาซ่อมไฟฟ้าอยู่ เห็นไหมสวยมากเดี๋ยวนายจะพาไปสวัสดีค่ะใครอะ มองไม่เห็นเลยเพราะว่าใส่ทั้งแว่นทั้งเฟซชิลอ๋อคุณนัทบอลสีนี่เองไปริมน้ำไงพาไปดูสวนกระหล่ำนะ สวนกระหล่ำปลอดสารแล้วก็มีต้นบอนสีเยอะแยะเลยแล้วเผื่อวันนี้จะได้มาฟรีอีก นี่ Black Magic ก็สวยมากนี่คุณลุงเห็นไหมคุณลุงนั่งริมน้ำ นู่นคุณเห็นไหมริมน้ำนั่นโอ้ เมื่อกี้คุณเข้ามาช้าไปนะคุณไม่เห็นริมน้ำ ไอ้คุณไม่เห็นปลาเขาจับปลาได้นะ เดี๋ยวจะพาไปศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยแบบโหสวยมากเมื่อวานที่มาไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายเพราะว่า กลับก่อนแล้วเลยปิดไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยววันนี้คุณจะได้ดูนะ เนี่ยคุณดูบรรยากาศริมน้ำนะมันแบบเงียบสงบ พี่นายนะมาเสียงดัง <laughs> มาซื้อกระหล่ำให้เขาด้วยเมื่อวานไลฟ์สดแล้วมีพี่ที่วัดเขาอยากได้กระหล่ำปลอดสารนี่คุณเห็นริมน้ำได้ไหมคะเห็นกดหนึ่งให้หน่อยดิเห็นไหมสวยปะ เดี๋ยวจะถึงแล้วนะเดี๋ยวจะถึงแล้วนี่มีสวนข้างล่างด้วยสวยเดี๋ยวพาไปร้านตัดผมริมน้ำสวยมากอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งกดปิดดูก่อนดูเป็นเพื่อนกันก่อน นี่ต้นไม้สวยๆบอนสีเพียบเลยอ่ะเนี่ยเห็นแล้วถึงแล้วนี่ เดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆตรงริมน้ำกันมาอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> จอดก่อน เอ๊ะ คุณป้าเขาหายไปไหนเนี่ย นี่คุณใครอยู่ดูคุณโชคดีนะใครไม่อยู่ดูก็ไม่เป็นไรจ้ะใครไม่อยู่ดูถือว่าคุณพลาดมากนะเพราะวิวตอนนี้สวยมาก ถึงแดดจะแรงนะแดดจะแรงมากแต่มันสวยมากป้า อ๋อเจอแล้วคุณป้ามาแล้วแป๊บนึง นี่เดี๋ยวพาเขาชมป้ามีคนสั่งกะหล่ำด้วยเมื่อวานที่หนูมาไลฟ์สดอ่ะเขามาสั่ง2
อ๋อ
หัวพรุ่งนี้หนูมาเอาปะ
อ๋อ อ๋อได้จ้ะ
ว่าเอากี่โมงเดียหนูไปวัดอ้าวทุกคนนี่ถึงแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูวิวริมน้ำ
ได้เลยมากี่โมงก็ได้ป้าอยู่ตลอด
นี่ต้นไม้สวยๆนะใครที่เห็นตอนนี้คุณโชคดีทุกทีนายมาตอนเช้าตอนนี้ตอนแบบ แดดแรงเดี๋ยวคุยกับป้าเขาแป๊บนึงคุณดูวิวไปก่อน <laughs> ก็หนูมาไลฟ์สดเนี่ยเขาเห็นก็เลยเขาจะสั่ง2
อ๋ อ
หัว
อ๋อ
จะไปให้ที่วัด แล้วงั้นหนูมาตอนเย็นได้ไหมเพราะหนูไปวัดตอนวันอาทิตย์
เย็นวันพรุ่งนี้อ๋อได้ได้
วันพรุ่งนี้ ป้าอยู่ใช่ปะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวดูพาเขาไปดูขออนุญาตลงไปดูสวนกระหล่ำลงตรงไหนเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs> บันไดอยู่ไหนเนี่ยคุณเอา 2 หัวไปก่อนป้าเขาจะไปให้คนที่วัดเอาไปทำพวกแจกโรงทานทำกับข้าวกระหล่ำผัดน้ำปลา
ไอ้เนี่ย อ๋อ อ๋อ
ดีวัดวังหิน
วัดวังหิน
ทุกคนไป
วังหิน
ใครดูอยู่หรือเปล่าคะกดหนึ่งโอ้ยกดหนึ่งโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนใส่หลายอย่างเลยคุณนายเอา face shield ออกก่อนได้ไหมมันเกะกะมากเลยอ่ะ โอ้ <laughs> ขออนุญาตเอา face shield ออกก่อนแป๊บนึง วิวสวยมากคุณดูวิวไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดอุปกรณ์ ฝากไว้แป๊บนึง ได้ผลเลยอ่ะแบบไลฟ์สดไปแล้วเขาเห็นพอดีไง อ่ะคุณดูวิวก่อนพี่นายขออนุญาตถอด อุปกรณ์ออกก่อนเยอะเหลือเกินป้องกันโควิดเนี่ยแต่ตรงนี้มันเป็นที่แบบโล่งอุ้ย ที่โล่งมันไม่ต้องกลัวว่าเราจะติดโควิดนะป้องกันไว้แล้วเอาหนูฝาก face shield ไว้นี่นะ อ่ะ คุณก่อนที่จะไปดูวิวริมน้ำคุณมาดูต้นไม้ก่อนเนาะสวยมากนะ นี่เลยจ้ะ Black Magic นะโอ้โหสวยอันนี้ก็สวยชื่ออะไรเนี่ยไก่สุดสงวนเปล่า นี่ เยอะเลยอ่ะเมื่อวานก็มาดูทุกวันเลยนะ สหัสเดชะนี่นี่ฮกหลงนะเงากวนอูก็สวยเห็นปะ โอ้นี่ก็ช้างแดงมั้งวันนี้ที่พี่นายได้มาไม่รู้ช้างแดงหรือชื่อง้อถอดรูปไม่รู้อันเนี้ยนะ ง้อถอดรูปอันนี้
อันนี้
อันนี้ง้อถอดรูปอันนี้วัวแดงอะไรนั่นใช่ไหมอ๋ออันนี้วัวแดงคุณวัวแดง
อะไรวัว แดงวัวแดงอะไรเนี่ย
แล้วก็อันนี้คือง้อถอดรูปใช่ปะ
ใช่
อันนี้สาวน้อยปะแป้งนี่บรรยากาศร้านตัดผมที่นี่สวยนะคะเนี่ยร้านตัดผมชาย นะโอ้นี่ อยู่ริมน้ำอ่ะสวยมากมาดูต้นไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูวิวริมน้ำนะจ๊ะ ใครอยู่ดูเป็นเพื่อนกันด้วยเดี๋ยวจะพาไปอีกศูนย์หนึ่งศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรม โอ้แล้วมีกระหล่ำด้วยคุณไว้ป้าหนูปวดท้อง <laughs> นี่เห็นไหมโกเมนก็สวยเนาะเนี่ยเสน่ห์จันแดงโกเมนนะใครมีไว้เป็นไม้มงคลจะทำให้เป็นเมตตามหานิยมนะมีเสน่ห์แล้วก็เรียกลูกค้าค้าขายคล่องตัวนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นนี่ แก้วสารพัดนึกตัวผู้หายากนะตัวผู้นะ อ่ะเราไปดูริมน้ำดีกว่านะเดี๋ยวจองกระหล่ำไว้ใคร คุณพี่ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่านะนายมาแล้วนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นายมาเอาให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มันจะไม่สดเนาะ เมื่อวานที่นายเอาไปสดมาก นะอร่อยเขาไม่ใส่สารด้วยใช่ปะใส่แต่ปุ๋ยอะไรนะหมักน้ำหมักชีวภาพ เดี๋ยวนายหาที่ลงไปดูกระหล่ำก่อนหาไม่เจอบันไดอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> บันไดอยู่ไหนไม่รู้คุณ หาบันไดไม่เจอดูวิวข้างบนก่อนสวยไหมเมื่อวานมาตอนเช้าวันนี้มาตอนบ่ายนี่แบบ นายไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะไม่เป็นไรนะไม่ได้ทักทายใครนี่ข้างล่างเป็นสวนกระหล่ำปลีปลอดสารนะ โอ้ยืนดูวิวนู่นวัดคุ้งวารีอยู่ไกลๆนู่นโอ้โหลมเย็นไหมดูดิดูดิดูกังหันมันปลิวเองนะ เห็นไหม ตอนนี้คุณใครที่เพิ่งมาเห็นไลฟ์นี้นะคุณพบกับช่องนายเก้าพาเพลินนะจ๊ะพาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆนะของพิษณุโลกกันดูดิ โอ้ยธรรมชาตินะแล้วเมื่อคืนฝนตกวันนี้เลยไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะจ๊ะ ร้านนี้เป็นร้านตัดผมอยู่ตรงนี้ วิวดีนะตัดผมไปชมวิวริมน้ำไปนายพาลงไปดูนี่ไงเจอบันไดแล้วจ้ะ นายอยากจะบอกให้ทุกคนว่านะคนเรานะ จะขึ้นหรือลงมันอยู่ที่ใจนะไม่ใช่อยู่ที่ขานะเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอะไรเนี่ย คุณจะขึ้นเป็นขาขึ้นขาลงของคุณ อยู่ที่ใจล้วนๆเลยไม่ใช่อยู่ที่ขานะเพราะฉะนั้นการขึ้นหรือลงนั้น ทุกคน ใจจะเอาใจมาเลยดูดิ เอาป้ามันไม่เหลือสักอันแล้วอะ ทุกคนอันนี้เป็นสวนกระหล่ำปลอดสารพิษนะเดี๋ยววันเสาร์ ไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์พี่นายจะไปวัดเพราะว่าทุกวันอาทิตย์พี่นายไปช่วยงานจิตอาสาที่วัดวังหินนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้พี่เขาสั่งกระหล่ำไว้คุณดูดิ โอ้ยสวนกระหล่ำโอ้ย ดีเห็นไหม โอ้โลละ30 บาทใช่ไหมป้าเนี่ยโลละ30 บาทนี่เจ้าของสวนนะใครดูอยู่เดี๋ยวพี่นายนี่สวยๆเห็นปะ อุ้ยกะหล่ำ โอ้มันสดมากนะเมื่อวานพี่นายเอาไปกินน่ะร้อยลอยเอาไปทำกะหล่ำผัดน้ำปลาอร่อยมากเลยนะกะหล่ำปีผัดน้ำปลาแล้วก็ไปทำอะไรนะซุกี้กินน่ะโอ้โหสดๆนะแต่ว่าวันนี้นายจะไปวัดวันอาทิตย์เลยยังไม่ตัดดีกว่ามาเอาวันเสาร์นะวันนี้เลยพาทุกคนมาชมอีกรอบนึงมาดูบรรยากาศริมแม่น้ำน่านแล้วก็เดี๋ยวไปพาไปชมไปสวนศูนย์วัฒนธรรมของวังส้มซ่าอีกหน นะอีกที่หนึ่งนะใครที่ดูไลฟ์พี่นายอาจ ชน อาจจะเบื่อตรงนี้ละเดี๋ยวพาไปอีกเส้นทางหนึ่งนะตามกันมาเลย นะใครอยากดูนี่บรรยากาศสวยมากเลยป้ากันเดี๋ยววันเสาร์ตอนเย็นหนูมาป้าอยู่บ้านใช่ปะ
อยู่จ้ะ
โอเคอะถึงเวลาขึ้นบันไดแล้วจ้ะคุณ อ้ายเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ปกติถ้าปวดเข่าอยู่นี่จะขึ้นไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เนี่ยจะขึ้นหรือลงนะมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ขาแล้วคุณ อ่ะตอนนี้ขาขึ้น <laughs> อ่ะดูอีกทีก่อนที่จะไปที่อื่น นะใครอยู่ดูกด1เป็นกำลังใจกันหน่อยสินะ โอเคกด GG ก็ได้เปิดการมองเห็น โอ้โหสวยงามมากนี่บรรยากาศสดชื่นสดใสนะหลังฝนตกฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเอาเฟซเชียลหาย <laughs> สนุกงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาตอนเย็นดีกว่าเนาะมันจะได้สดๆได้บุญด้วยนะให้คนที่วัด
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวจะบ้าจะแบ่งไปให้ไปทำบุญบ้าง
เพราะว่าเคยไปไหมวัดวังหินน่ะ
ป้าผ่านเคยไป เดี๋ยวไปเผาศพหรือไง
วัดวังหินหนูไปช่วยงานทุกวันอาทิตย์ไงคะไปช่วยจิตอาสาเขาแล้วทีนี้พี่ที่เขาอยู่โรงทานเขาอยากสั่งเอาไปผัดให้คนกินให้พวกที่เขามาปฏิบัติธรรม แล้วก็ให้พระเขาบอกว่ามันหายากกระหล่ำที่ปลอดสารน่ะใช่หวาน
หวาน หวาน อร่อยนะไม่มีกลิ่นยาเลยนะ
นี่ไม่มีกลิ่นยาเลยนะคุณหรือว่าถ้า ถึงมันปลอดสารก็จริงคุณจะเอาไปแช่เกลืออีกรอบนึงก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไร นะเพราะฉะนั้นนี่สวนกระหล่ำของคุณป้าชื่ออะไรนะโฆษณาก่อน
ป้านอม
ป้านอมสวนกระหล่ำป้านอมใครมาพิษณุโลกแวะมาได้เลยนะอยู่บางส้มซ่านี่เองใช่ไหมอันนี้บางส้มซ่าป่ะ
หมู่2
อ๋อร้านปู่โต้งร้านปู่โต้งโกโต้งตัดผมนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นายมารับกระหล่ำไหมนะจ๊ะคุณพี่เอา 2 โล
ร้านโกโต้ง เนี่ยมีป้ายเนี่ยมีป้าย
อ๋อ
ไปแล้ว
ไหนเดี๋ยวดูก่อน ป้ายไหนเนี่ย
เนี่ยนี่โน่นนี่
อ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่จ้านี่กระหล่ำปลอดสารพิษบ้านวังส้มซ่านะจ๊ะ นี่เชื่นชมและเลือกซื้อได้นะสวยงามอร่อยอร่อยจริงๆนะได้บุญด้วยเนาะช่วยคน นี่ เจอเลยเนี่ยถุงเงินถุงทองเนี่ยโหเนี่ยถ้าใครมีติ่งเยอะๆนะถุงเงินถุงทองช่วยดูดซับเงินไหลเข้ามาเลยเนี่ยนะเนี่ยถุงเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเนี่ย <laughs> สวยงามมากเลยนี่เป็นต้นเขาเรียกอะไรเมืองเกาะเกร็ดใช่ไหม
นกกระทา
นกกระทาเหรอ
มันมีมันอันนี้มันมีอันนี้
อ๋อ
อันนี้สาวน้อยปะแป้ง
เออใช่ใช่
อันนี้นกกระทาและนี่นกอุสา
อ๋อนกอุสาเหรอ
มันจะผิดกันเห็นไหมเนี่ย
เออมันต่างกันนิดหน่อยเนาะ
ชมพูและอันนี้ มันจะเป็นผิดกัน
เออ
นี่มันจะขาวนกกระทา
สวยมากนะคะบัวแดงอีกโอ้ไปเดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นก่อนขอบคุณนะป้าเดี๋ยวนายมาใหม่ อ่ะทุกคนนี่ไลฟ์นี้นะสนับสนุนโดย <laughs> โปรเกนพัทนะดื่มเลยนะโปรเกนพัทเป็นไตรคอลลาเจนไตรเปปไทด์อยู่ในแอปดอปลิสนะมีแจกฟรีด้วยนะตอนนี้พวกช่วยพวกเรื่องปวดเข่านะปวดเข่าข้อต่อคอลลาเจนนะผิวผมขนเล็บต่างๆ สามารถรับประทานได้เลยไม่งั้นถ้าพี่นายไม่หายปวดเข่าพี่นายจะไม่มาสามารถมาปั่นจักรยานหรือมาเล่นคาราเต้ได้นะเมื่อเช้า โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวพี่นายจะไปอีกที่หนึ่งพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งสวยมากนะไป ชวนพาชมสวนกะหล่ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอานะตอนเย็น โอ้พี่นายได้กินสดๆเลยนะกะหล่ำปลอดสารกะหล่ำปีมีประโยชน์มากนะคุณไป search ในอินเทอร์เน็ตเลยว่ากะหล่ำปีมีประโยชน์อย่างไรและนี่เป็นกะหล่ำปีไม่มีสารด้วย เขาไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนี่จึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นไหม ที่นี่นี่มีสถานที่แบบเที่ยวแบบ พี่นายเที่ยวไม่เหมือนใครนะแบบ unseen อะไม่ใช่เป็นที่ดังๆนี่เห็นไหมต้นไม้เต็มเลยเนี่ย โอ้ชาวบ้านแถวนี้เขาปลูกนี่ต้นเทพประธานเนี่ยสีม่วงเหรอสีม่วงต้นเทพประธาน อุ้ยนี่ไงคุณวิถีพื้นบ้านวังส้มซ่าที่นายบอกอะ เนี่ยเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ แน่เห็นไหมสวยไหม แน่นี่วิถีชีวิตนี่ปลูกกระหล่ำด้วยคุณ วู้ นายไม่ได้อัด TikTok เลยนะเนี่ยมาไลฟ์สดให้คุณดูเนี่ย นายไม่รู้เลยใครอยู่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแต่ขอไลฟ์ทิ้งไว้นะไลฟ์ทิ้งไว้เป็นเพื่อนกันเพื่อเป็นพลังงานบวกใครว่างว่างจากงานว่างจาก อะไรกิจธุระต่างๆก็มาย้อนดูหลังได้บางคนก็ไม่ชอบดูหรอก ไม่ชอบดูอะไรที่มันยาวๆแต่ว่านายก็ ทำอย่างนี้ของนายอยู่แล้วเป็นประจำนะแบ่งปันพลังบวกให้ทุกคน นะทำแล้วได้อะไรก็ไม่ได้อะไรได้ความสุขไง ได้ความสุขได้แบ่งปันสิ่งดีๆมันผิดตรงไหนใช่ไหม ใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรใครใครดูก็ดูนะนี่วิถีชีวิตวังส้มซ่าแล้วจะกลับทางนี้นะแป๊บเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่กลับแล้วเดี๋ยวนายจะวนอีกรอบ <laughs> นายจะวนไปถ่ายทุ่งนา นี่เดี๋ยวมันมีทางตรงนี้ด้วยคุณมีบ้านสวยๆอีกอันนี้อีกทางหนึ่งแล้วนะนี่แบ็กเมจิกเขาปลูกกันเยอะเนาะแบ็กเมจิกเนี่ยอ่ะ มีอีกทางหนึ่งแล้วนะอันนี้มาอีกทางนะทุกคน วิวสวยๆเยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวนายจะกลับไปถ่ายตรงวิวทุ่งนาอีกรอบหนึ่ง ปลูกรอบหมู่ปั่นรอบหมู่บ้าน อันนี้เป็นหมู่บ้านตรงข้ามหมู่บ้านไหนนี่เขาส่วนใหญ่เขาก็ปลูกกระหล่ำกันนะคุณเห็นปะ เนี่ย นิยมปลูกกระหล่ำกันเยอะแยะเลยนี่ เห็นไหมวิวตอนนี้ อากาศดีอ่ะถ้าเมื่อคืนฝนไม่ตกมันก็ไม่เย็นสบายอย่างนี้นะถึงแดดจะแรงนะ แดดจะแรงขนาดไหนแต่มันก็เย็นสบายแล้วคุณดูดิ ปั่นจักรยานชิวๆนี่สวนกระหล่ำก็เพียบเลยอ่ะชาวบ้านแถวนี้ปลูกกระหล่ำกันเยอะนะหรือว่าช่วงนี้มันเป็นหน้ากระหล่ำ มีหน่อไม้ด้วยคุณ นี่ต้นหน่อไม้ แฮะ โอ้ เฮ้ยทุกคนดูอยู่หรือเปล่า <laughs> เราถ่าย Facebook ไว้แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ดูดคลิปไปลง YouTube อยู่ดีก็เลยถ่ายทำงานทีเดียวได้หลายอย่างนะเพราะว่าพี่นายลงทุกสื่อเลยนะจ๊ะคือสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยคือเราสอน เขาไม่เรียกว่าสอนเนาะเรียกว่าแบ่งปันดีกว่าแบ่งปันพลังงานบวกแล้วก็แบ่งปันเทคนิคการ ทำออนไลน์แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็ตัดต่อ ตกแต่งภาพกราฟิกนะโดยใช้โปรแกรม หลายๆอย่างแล้วแต่ใครอยากเรียนนะแต่ว่าเดี๋ยววันเสาร์ทุกวันเสาร์ 1 ทุ่ม นะคะที่เพจนายเก้าพาเพลินพี่นายจะสอน ทำกราฟิกตกแต่งภาพนะคะทุกๆ 1 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์เราก็เจอกันนะ F3 แล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่หลังปีใหม่นี้เพิ่งเริ่มขึ้นมาโหอันนี้สีม่วงเต็มเลยอ่ะ เนี่ยดอกต้อยติ่งสีม่วง ต้อยติ่งหรือเทพประทานพรอ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทุ่งนาอีกรอบหนึ่ง นะนายจะกลับไปถ่ายคลิปลง TikTok นะเพราะว่าใช้เครื่องนี้ถ่ายไงนี่ กลับแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นนายก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ขอให้ทุกคน ได้รับพลังงานบวกพลังงานดีๆไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้ สามทุ่มครึ่ง ใครที่ว่างก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ปรับทุกข์มาฟังเพลงก็ได้ใครไม่อยาก on air คุยกันก็มาฟังเพลงนะเพราะว่าตอนนี้นายทำงานจิตอาสาที่วัดโอ้ย ทำงานจิตอาสาที่วัดด้วยแล้วก็ทำงานช่วยของมูลนิธินะคะ แล้วก็ช่วย ทำจัดช่องรายการของตัวเองก็เนี่ยแหละจิตบำบัดจิตเวชบำบัดให้กับคนที่เขาจิตตกพลังงานลบอะไรเงี้ย ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนโอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาจจะถึงทุ่งนาแล้วนะขอขอบคุณทุกคนมากเลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะคืนนี้ สามทุ่มครึ่ง หรือไม่ก็พรุ่งนี้ 1 ทุ่มที่เพจในเก้าพาเพลินนะสอนกราฟิกส่วน 1 ทุ่มเอ้ย 3 ทุ่มที่จัดรายการนั่นคือจัดหน้าเฟซนะในเพจเราจะสอนกราฟิกอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นแบบจัดอะไรจับเพเหระอะไรก็มาเจอกันหน้าเฟซได้เลยนี่เดี๋ยวนายไปถ่ายวิวทุ่งนาตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเจอสถานที่อะไรที่สนุกสนุก น่าหลงไหลน่าท่องเที่ยวก็ไว้มาเจอกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณค่ะ